โอ้ย มันน่ากินมากเลยทุกคน คนคือตื่นมาอยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวมากๆ มากๆ มากๆ เลย แต่ว่า ส่วนผสม ส่วนประกอบน่าจะบ่ครบ แต่ว่าก็อยากกินแหม เราไปทำกินกันเถอะ แต่ไม่มีตีนไก่ แต่เฮามีกระดูกหมู เฮามีกระดูกเล้ง เฮาเอากระดูกเล้งเฮ็ดดีกว่า ไปหาอุปกรณ์ก่อนค่ะ อันดับแรกไป วัสดุอุปกรณ์ทุกสิ่งอย่าง ไหนวะ มีกะทิด้วย พริกแกง น่าจะไม่ใช่อ่ะ น่าจะต้องเป็นพริกแกง น่าจะต้องเป็นพริกแกงไป เป็นพริกแกง ผงปรุงรสไม่ใช่ นี่ไงเจอแล้วค่ะ เจอพริกแกงน้ำเงี้ยวแล้ว ไปทำกันค่ะ เจอดอกงิ้วด้วย มีดอกงิ้วเพิ่ม อยากกินก็ต้องได้กินเนาะทุกคน ทำเป็นแบบหม้ออเจาะ ไม่ต้องทำเยอะ กินคนเดียวนะคะ คือเป็นอาหารเหนือที่ชอบมากนะคะ เบนก็จะทำตามความรู้สึกนะ ก็คือมีอะไรก็ใส่ลงไป อันนี้รากผักชีนะคะ ใส่ลงไป รากผักชีที่แช่ฟรีซไว้เพื่อจะได้กินแบบนานๆ นะคะ เพราะว่าที่เกาหลีผักชีไทยค่อนข้างหาซื้อกินยากนะทุกคน ผักชีฝรั่งไม่ใช่ผักชีไทย ใส่เกลือลงไปด้วย ใส่เล้งนะ อันนี้เป็นเล้งที่ล้างทำความสะอาดด้วยเกลือแล้วเรียบร้อย ทำกินคนเดียวนะทุกคน กะว่าจะทำหม้อเล็กๆ นั่นแหละ แต่ทำไมมันใส่ไปใส่มาเล้งมันเต็มหม้อก็ไม่รู้ ปิดฝา อันนี้เราจะมาผัดเครื่องแกงนะ ใส่น้ำมันลงไป พริกน้ำเงี้ยวเบนใช้ของยี่ห้อนี้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแซ่บไหม ก็ผัดเลยค่ะ ไม่แน่ใจ ใส่หมดนี่แล้วเนาะ มันถึงจะแซ่บ หนึ่งถุงนะคะ เบนใส่หนึ่งถุง 80 กรัม ใส่หมดเลย น่าจะได้หนึ่งถ้วยอะ แป๊บนึง กำลังขึ้น คือจริงๆอ่ะว่าจะหิ้วมาตั้งแต่ที่ไทยแล้วแหละ เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบกินขนมจีนน้ำเงี้ยวใช่ไหม แต่ลืม หยิบอันนู้นเข้าอันนี้ออก อันนู้นเข้าอันนี้ออก ก็เลยกลายเป็นว่าลืมไปเลย ลืมเอามาจากไทย ก็ผัดไปเรื่อยๆให้เครื่องแกงมันหอมนะคะ เป็นเมนูโปรดที่ชอบมาก อาหารเหนือคือชอบเมนูนี้สุด แต่ว่าทำกินอยู่ประมาณ2ครั้งที่สกลนครนะคะ เบนอะชอบ เป็นสาวอีสานที่ชอบกินน้ำพริกน้ำเงี้ยว เอ้ยไม่ใช่น้ำพริกน้ำเงี้ยว <laughs> ขนมจีนน้ำเงี้ยว ใส่หมูสับลงไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อความนัว ผัดให้หมูสับมันสุกสักหน่อยหนึ่ง หอมมากทุกคน มันกินกับข้าวได้ไหมคะ หอมจัง คลิปนี้ถ้าไม่ได้มีเสียงพากย์นะคะ ก็อาจจะเป็นเสียงสดใส่ลงไปเลย <laughs> อยากลองดูเฉยๆว่าผลตอบรับมันจะเป็นยังไงนะคะ จะมีคนโอเคบอ เอาเครื่องที่เราผัดลงไปเลย คน สีมันได้มากๆ สีแบบป๊าด น่ากินอ่ะ ใส่ดอกงิ้วค่ะ ดอกงิ้วที่มีแบบนิดหน่อยใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ เป็นมีแค่นี้นะทุกคนมะเขือเทศ ทั้งตู้มีอยู่แค่นี้ ผงปรุงรส ผงเอลซ่านะคะ น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา ช้อน ทุกอย่างให้เข้ากัน โอ้ น่ากิน น่ากินมากเลย ขนมจีน ขนมจีนเหมือนเดิมค่ะ ขนมจีนเส้นแห้ง ต้มแค่ 3-5 นาทีได้กิน ลงเลยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เนี่ย สุกแล้ว เหนียวนุ่มมาก เส้นเหนียวนุ่มมากทุกคนดู เส้นเหนียวนุ่มมาก คือต้มไปนิดเดียวนะ แต่ได้เยอะมากๆ เลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เส้นแบบใสสวยมาก คือเบนกินได้สองรอบนะทุกคน อันนี้เอาใส่กระปุก ใส่กระปุกไว้กินอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะกินรอบนี้นะคะ มาตักกันเลยจ้า ร้อนๆ กันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน นี่ ใส่กระดูกเล้งไปแบบนี้ น้ำเงี้ยวแบบเข้มข้นมากทุกคน กินให้มันหายอยากไปเลยเนาะ พูดอะ น่ากินมาก อุ๊ย ลืมอย่างหนึ่ง อันนี้เราจะใส่ต้นหอมที่เราแบบพอจะมีเหลืออยู่ในตู้เย็นนะ ต้นหอม มีอยู่แค่นี้จริงๆ ทุกคน แต่คือมันอยากกินอะ ใส่กระเทียมเจียวใช่ไหม ใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมเจียวเยอะๆ ชอบ เนี่ย ทุกคนเอ้ย แค่นี้ก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวดิฉัน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปกินด้วยกันค่ะ ไป สภาพดิฉันหลังจากที่ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็คืออยู่ในสภาพนี้เพราะว่าหิวมาก แล้วผักที่กินกับแกล้มคือ วิ ผักกาดขาวนะคะ ใส่ลงไปเลย หอมมาก หอมมากทุกคน โอ้โห ขนมจีนเยอะมาก แล้วคือเล้ง แล้วสีก็น่ากินมาก แซ่บมาก แซ่บมากครับ นัวมาก นัว มันต้องมีผักดอง มันต้องมีผักดองจริงๆนะ มีแฮง หอมกระเทียมเจียวมาก ดอกงิ้ว ดอกงิ้วอร่อย